สวัสดีครับ กลับมาเจอกับอันปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยอันไป เชิญตัวยักษ์แดงมานะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่เล่นตัวเยอะมากสำหรับคันนี้ แต่มันก็น่าจับน่าจองและน่าเป็นเจ้าของนะครับ วันนี้อยู่กับเจ้า Ford Ranger ครับ 2.2 XLT รถปี 2018 นะฮะ เป็นกระบะไซส์ big 4 ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับ ขับเคลื่อน 2 ล้อ สำหรับตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่เป็นจุดเด่นในหลาย ๆ มิติเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของแต่ง ไม่ว่าจะเป็นตัวเฉดสีรถนะฮะ คันนี้เป็นสีแดงเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมาย อันนี้ไม่มีแน่นอนนะรับประกันในเรื่องตัวคุณภาพ ตัวรถรอบคันสำหรับ Ford Ranger คันนี้ตรวจสภาพได้เต็มที่เลยนะครับ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะเอาไปเข้าเช็คศูนย์ หรือว่าพาช่าง หรือว่าเพื่อนผู้เชี่ยวชาญสำหรับในส่วนของการดูด้านนี้ก็สามารถเรียนเชิญเข้ามาดูตัว Ford Ranger คันนี้ที่ร้านเป็นตัวรถตัวจริงได้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวกระจังหน้าขนาดใหญ่เลยนะฮะ แล้วก็โลโก้คำว่า Ford นะครับ ตรงนี้เนี่ยชุดทั้งหมดเนี่ยจะเป็นตัวสีดำด้านนะครับ ถ้าเกิดอย่างตัว XLT เนี่ยไฟหน้าให้เป็นโปรเจคเตอร์ very good อันนี้ดีนะฮะ แล้วก็ตัดหมอกนะครับกรอบตัดหมอกก็จะเป็นตัวสีบรอนซ์นะครับ มีมาให้ครบหมดเลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วครับสำหรับคันนี้คือพร้อมหล่อทันทีนะครับ แต่ที่เราเห็นเนี่ยตัวสกู๊ปดักลมอันนี้เนี่ยคือมันเป็นตัวสกู๊ปดักลมแต่ง เพราะว่าอย่างถ้าเกิดตัวปกติเนี่ยสกู๊ปดักลมมันจะไม่มีอยู่แล้วสำหรับตัวเครื่อง 2.2 ลิตร Ranger เนี่ยความน่าสนใจมันเนี่ยนะฮะเป็นตัวรถ big size กระบะ American style นะครับสำหรับตัวรถรุ่นนี้เนี่ยอันจะเห็นคำนี้ค่อนข้างที่จะในอยู่กับ สำหรับตัวรถรุ่นนี้เนี่ยอันจะเห็นคำนี้อยู่กับ Ford Ranger มาค่อนข้างที่จะนาน กระบะบ่งบอกบุคลิกของตัวคุณ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ นะฮะความที่มันเป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเราเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายซิ่ง หรือว่าแต่งเป็นแบบออฟโรดนะครับหรือว่าเป็นตัว standard ทรงเดิมจากโรงงานมาอยู่แล้ว น่าสนใจมากๆนะฮะ Ranger นี่ถือว่าเป็นอีกรถอีกรุ่นหนึ่งอะถ้าเกิดเราพูดแบบตรงๆเลย แบรนด์ญี่ปุ่นนะฮะหรือว่าจะเป็นพวกแบบอย่างรถเจ้าตลาดก็แล้วแต่ แต่ Ranger ก็ติดตลาดอยู่ตลอดนะครับ ต้องบอกแบบนี้เลยว่า Ranger ติดตลาดอยู่ตลอด แต่มันมีอย่างหนึ่ง ที่ไม่รองรับนั่นคือตัวภาษาไทย เพราะว่าฟอนต์หลาย ๆ อย่างเนี่ยคือมันจะเป็นตัวภาษาอังกฤษทั้งหมด แต่ถ้าเกิดเราถอดตัวเครื่องเล่นเดิม และใส่เป็นพวกแบบจอ Android อะไรพวกนี้เนี่ยอันนั้นก็ จะสามารถปรับในเรื่องตัวการแก้ไขโดยเบื้องต้นได้นะฮะคันนี้เนี่ยมีนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดคนที่หารถยนต์มือสองอยู่เชื่อเลยว่าต้องมีการ search แบบนี้กันอยู่แล้ว นั่นคือเว็บไซต์ One2Car หรือว่าเป็นเว็บไซต์ขายรถยนต์มือสองอีกเว็บไซต์หนึ่งที่เป็น อีกเว็บไซต์หนึ่งที่เป็นเว็บไซต์ใหญ่เลยพอสมควรนะฮะก็จะเป็นตัว One2Car มีการมาตรวจสภาพตัวรถนะครับแล้วก็โปรโมตตัวรถให้กับร้านเราไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย นี่ก็คือในอีกส่วนหนึ่งที่มั่นใจในการซื้อได้ อันก็เชื่อว่าพี่ๆหลาย ๆ ท่านน่ะก็คงต้องมีการดูเว็บไซต์ One2Car ขายรถยนต์มือสองมาด้วยแน่นอนนะฮะคราวนี้เดี๋ยวเอาวางไว้ก่อนนะครับ ถัดมาเนี่ยเราก็จะมาดูตัวเครื่องยนต์กันต่อนะครับสำหรับเครื่องยนต์ 2.2 ลิตร กับตัวรถกระบะไซส์ประมาณนี้ถามว่าเอาอยู่ไหมแน่นอนฮะ เป็นตัวโช้คฝากระโปรงนะครับเพราะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ตัวเตี้ยหน่อยหนึ่งอันนี้ถือว่าดีเลยเราแค่สลักปลดล็อกด้านบนมันก็จะยกขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับแรงนงแรงหน่วงอะไรพวกนี้ชัดเจนนะฮะใช้งานได้ตามปกตินะครับคราวนี้ส่วนกับตัวเครื่องนะฮะ สีแดงเนี่ยค่อนข้างที่จะตัดกับตัวสีดำได้ค่อนข้างที่ดีเลยนะครับแห้งๆเดิมๆโรงงานไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับเดี๋ยวตรงนี้ก่อนออกจากร้านเนี่ยก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อและก็คลีนนิ่งให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะจุดสังเกตนะครับคำว่าแห้งๆเนี่ยสีแดงมันเห็นได้ชัดดีสีด้านนอกที่เราดูมาเมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็นตัวสีเงาทั้งหมดแต่แดงสำหรับตัวด้านในเนี่ยคือมันจะเป็นตัวสีด้าน แต่จะให้กล้องอินเสิร์ตให้ดูด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะเป็นตัวแดงสีด้านมันไม่ใช่เป็นตัวแดงเงาเหมือนข้างนอกข้างในเนี่ยคือมันต้องเป็นตัวแดงสีด้านแบบนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาเลยจะเรียกกันว่าแห้งๆนะครับเฉดสีเนี่ยถ้าเกิดอย่างตัวสีแดงถามว่าทำร้านด้านนอกได้ไหมมันได้อยู่แล้วครับแต่จะให้มันเหมือนกับแบบนี้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะฮะไม่สามารถหลอกตาได้แต่ถามว่าทำให้เหมือนได้ไหมทำให้เหมือนได้นะครับน็อตฝากระโปรงก็ไม่มีการขยับขันไขแกะออกมาทำทรงทำสีนะฮะเป็นสีแดงหมดเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีนะเพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัวปกติเนี่ยมันก็จะเป็นตัวสีพวกแบบอย่างเป็นหัวน็อตแบบปกตินะครับ แล้วก็พวกอย่างแบบคานหน้าอะไรพวกนี้นะฮะเครื่องใหญ่นะครับ body ใหญ่กองใหญ่โอ้โหใหญ่ไปทั้งหมดเลยนะสำหรับตัว Ranger เนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะฮะถ้าเกิดเราดูตัว body ด้านหน้ากันไปทั้งหมดแล้ว step ถัดมานี่ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์กันต่อนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ย DTCI Duratorq นะฮะเป็นอีกชื่อหนึ่งที่อ่านมองว่าแม่งโคตรเท่เลยนะฮะเครื่องยนต์ Duratorq นะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยอย่างแรกเลยที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์ขึ้นมาเพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อน สายพานดังไหมมีส่วนตรงไหนที่ดังหรือเปล่าเสียงเครื่องผิดแปลกไปจากเดิมหรือเปล่านะครับสามารถดูได้เลยเต็มที่นะฮะเป็นตัวรถอีกรุ่นหนึ่งที่หันว่าน่าจะ ถ้าเกิดแบบครั้งเดียวเนี่ยก็ถือว่าจบอยู่เหมือนกันนะครับคราวนี้เนี่ยเราดึงตัวก้านวัดน้ำมันขึ้นมาดูกันบ้าง นี่นะฮะ เราก็แช่ไว้อยู่ประมาณนี้เพราะว่าถ้าเกิดตัวกำลังอัดมันมีปัญหาเนี่ยมันก็จะมีเป็นตัวน้ำมันเนี่ยกระเด็นขึ้นมาหรือว่าเป็นตัวไอน้ำมันลอยขึ้นมาค่อนข้างที่เยอะเหมือนเราเผาไก่นะฮะแต่ตรงนี้คือไม่มีนะครับเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ในระดับหนึ่งนะฮะหรือว่าในอีกหนึ่งขั้นตอนในการดูแบบเบื้องต้นกำลังอัดของตัวเครื่องยนต์ไม่มีปัญหานะครับพวกแบบอย่างไดสตาร์ทสายพงสายพานอะไรพวกนี้เนี่ยมีการทำให้กับลูกค้าใหม่ทั้งหมดนะฮะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแต่โดยเบื้องต้นเนี่ยจะพาดูรายละเอียดสำหรับ Ford Ranger คันนี้รอบคันกันก่อนนะฮะ สวยๆเลยนะครับ warranty ร้านเรามีให้บริการหลังการขายเรามีให้ตรงนี้คุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยรถพร้อมใช้นะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูด้านข้างกันต่อครับ สำหรับตัวด้านข้างเนี่ยเด่นๆเลยนะฮะก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับแม็กเนี่ยเรามีการเปลี่ยนลายใหม่ครับใส่เป็นตัวลูกโม่ของ16แล้วก็ยางเนี่ยจะเป็น BF นะฮะ All Terrain TA นะครับเป็นตัว All Terrain TA นะครับยางเป็นตัวปี 2022 นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยซีรีส์ยางก็จะเป็น 26575 R16 นะครับ 26575 R16 นะฮะแล้วก็คิ้วซุ้มล้อนะครับสีดำด้านแล้วก็ตัวหมุดซุ้มล้อเนี่ยก็จะเป็นตัวสีเงินนะครับโลโก้ด้านข้างนะฮะ 2.2 แล้วก็6 ออโต้นะฮะ6 ออโต้นะครับ ส่วนตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงกระจกมองข้างครับก็จะเป็นสีดำด้านทั้งใบเลยนะฮะคิ้วกันสาดมีมาให้มือเปิดทั้ง4บานนะครับก็จะเป็นตัวสีดำด้านแล้วก็เบ้ารองมือก็จะเป็นตรงรุ่นของ Ranger นะครับแหลกหลังคามีมาให้ตรงนี้แหละครับคือในส่วนหนึ่ง รถพวกนี้เนี่ยเราจะเห็นแหลกหลังคาอยู่ในคลิปมันเนี่ยก็คือจะเป็นพวกแบบอย่างตัวรถ7ที่นั่งถูกต้องใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างรถตัวสูงเนี่ยไม่ค่อยได้มีเท่าไหร่นะฮะ ใช้งานได้ตามปกตินะฮะถามว่ามันแต่งไว้เพื่อสวยไหมเนี่ยถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนเป็นตัวพวกแบบอย่างอื่นได้ไหมตัวแหลกหลังคาได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยใช้งานได้จริงตรงนี้คราวนี้เนี่ยเราดูด้านหน้าด้านข้างมาแล้วแบบคร่าวๆสำหรับตัวด้านนอกต่อไปนะฮะเราเปิดประตูออกมาได้เลยนะครับแล้วก็แกะตัวยางขอบประตูหรือว่าตัวยางกระดูกงูเนี่ยนะฮะเพราะว่าอย่างตรงนี้เนี่ยคือเราจะดูเป็นตัวรอยเม็ดอาร์ค ส่วนใหญ่ที่เราได้ดูกันมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวสีบรอนซ์สีขาว นะฮะหรือว่าเทาดำนะฮะเราก็จะชินตากันดีใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยพอเจอกับตัวรถสีแดงเนี่ยโอ้โห มันเจ็บอยู่ในหัวใจนะฮะมันแดงมันแดงกรีดเหมือนเลือดนะครับเอามีดมากรีดหน้าอกอันดีกว่าเอาหัวใจมันออกไปมันแดงแบบมันแดงเจ็บจี๊ดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถามว่าเป็นพริกโลกไหมไม่ใช่นะครับนี่แหละพริกขี้หนูสวนนะบอกเลยว่าเด็ดในดวงแน่นอนเพราะนั้นถ้าเกิดใครชอบใครถูกใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับน็อตซองในข้างประตูไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำทรงทำสีนะครับเดี๋ยวสำหรับตัวด้านในเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดอย่างตัวบานหลังเนี่ย ก่อนหน้านี้เราดูเป็น Mitsubishi Triton ไปมันจะมีความโค้งเว้าส่วนของตัวกระบะด้านท้ายลงมานะฮะส่วนของตัวขอบประตูเนี่ยข้างบนก็จะมีเป็นตัวยางนะครับแล้วก็ความโค้งเว้าของตัวประตูเนี่ยช่องว่างนะฮะยังไงมันก็ต้องมีเป็นตัวช่องว่างอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดอย่างสายตาเราอย่างปกติเนี่ยเรามองเห็นว่าเฮ้ยตรงนี้มันเหลื่อมล้ำเยอะเกินไปนะเฮ้ยทำไมตรงนี้มันไม่เหมือนเดิมตรงนี้สามารถสังเกตเห็นได้นะครับหรือไม่งั้นเนี่ยเราจะดูทางด้านซ้ายแล้วก็ขวามือด้วยก็ได้แต่ตรงนี้ที่อ่านพาดูฝั่งทางด้านนี้ด้านเดียวเนี่ยคือเราจะจำกัดระยะเวลาในตัวคลิปให้มันสั้นลงและกระชับมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นตัวสติ๊กเกอร์นะฮะคำว่า Ranger ด้านข้างนี่เลยสวยเลยนะฮะเป็นการตัดจุดแต่งของตัวรถนะครับนิดๆหน่อยๆเนี่ยที่เราเห็นไปไม่ว่าจะเป็นแม็กคิ้วซุ้มล้อหรือว่าตัวสติ๊กเกอร์หรือว่าจะเป็นตัว rack หลังคาหรือว่าสกู๊ปปลอมอะไรพวกนี้เนี่ยทุกอย่างคือลงตัวและสวยทั้งหมดนะฮะ สำหรับตัวล้อหลังครับก็จะเป็นตัวซีรีส์เดียวกันแล้วก็ สำหรับตัวล้อหลังนะฮะก็จะเป็นตัวแม็กลูกโม่เหมือนกันแล้วก็ยาง BF เหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอย่างรถตัวสูงเนี่ยของ Ford เนี่ยจะเรียกว่า High Rider นะฮะเป็นตัว High Rider นะครับมันก็จะมี2แบบด้วยกันนะนั่นคือตัว Wildtrak กับ Ranger นะครับที่เป็นตัวยอดนิยมเลย สำหรับตัวฝาท้ายครับ ถือว่าใหญ่มากนะฮะอันสูงอยู่มา170นะฮะและดูความสูงตัวรถนะฮะอยู่ตรงหัวไหล่อันพอดีเลยนะครับประมาณหัวไหล่อันพอดีเลย มือเปิดฝาท้ายเป็นตัวสีดำด้านนะครับแล้วก็โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ XLT สติ๊กเกอร์คำว่า Ranger นะครับตัวโคมไฟท้ายนี่ไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับ ส่วนสำหรับเอาจริงๆเนี่ยตัวกันชนท้ายเนี่ยจะใส่ก็ได้นะฮะหรือว่าไม่ใส่ก็ได้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งแต่สมมุติว่าอย่างพ่อบ้านสายลุยหรือว่าคนที่หารถล่องแก่งไปเที่ยวในช่วงวันหยุดหรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยเราต้องการขึ้นใส่ของอะไรก็ใส่ได้อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันที่ร้านอีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็คือตัวรถรอบคันนะ สำหรับ Ranger แดงคันนี้ยักษ์คันนี้น่าสนใจครับและต้องบอกเลยว่าใครชอบใครถูกใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยมีแค่คันเดียวอย่าช้าแน่นอนเพราะนั้นตรงนี้เดี๋ยวเราเข้าดูด้านในกันต่อครับ โอเคครับเรามาดูภายในห้องโดยสารของ Ranger ยักษ์คันนี้กันต่อนะฮะสำหรับส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเป็นตัว Airbag นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะฮะและก็ในเรื่องของโทนเฉดสีในการตกแต่งภายในห้องโดยสารเนี่ยถือว่าสวยมากนะครับจะออกในแนวแบบสปอร์ตหน่อยนะครับหรือว่าโซนพวกแบบฝั่งยุโรปนิดนึงนะฮะสำหรับตรงนี้คือส่วนตัวมองเองนะครับแล้วก็เครื่องเล่นเนี่ยก็จะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะมีปุ่มเยอะแยะมากมายไปหมดนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นปุ่มตัวเลข นะครับแล้วก็การแยกฟังก์ชันนะฮะในการใช้งานคืออย่างชัดเจนนะครับแอร์ก็จะเป็นแบบปรับมือหมุนเหมือนเดิมนะฮะสามารถปรับระดับได้เลือกความแรงแอร์ได้ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะฮะถ้าเกิดตามรถ standard นี่ก็แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยช่องเสียบไฟ2รูนะฮะ12 โวลต์นะครับแล้วก็ USB กับ AUX จะอยู่ด้านในตรงนี้อีกทีหนึ่งถ้าเกิดเราเอาโทรศัพท์วางหรือว่าชาร์จโทรศัพท์ไว้เนี่ยอันนี้ถือว่าเหมาะสมมากๆเพราะว่ามันไม่ได้เกะกะอะไรพวกนี้เราด้วยนะครับสำหรับตัวเกียร์ครับก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้ เป็นเกียร์ออโต้แบบ6 speed นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยคือมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับมีโหมด shift up shift down มาให้สำหรับเกียร์ออโต้ที่เป็นแบบ6 speed เนี่ยและตัวเครื่อง 2.2 ลิตรเนี่ยอันถือว่าประหยัดในระดับหนึ่งเลยนะฮะอาจจะกินเยอะไหมไม่เยอะหรอกครับแต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องขึ้นอยู่กับในเรื่องตัวการใช้งานด้วย แล้วก็พวงมาลัยครับเป็นสถานีถัดมาเป็นแบบ multifunction นะฝั่งซ้ายนี่ก็จะควบคุมเกี่ยวกับมัลติมีเดียนะครับกดรับกดวางเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ตัวระบบคำสั่งเสียงนะครับสำหรับตัวเรือนไมล์เนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น3รูแบบชัดเจนนะฮะวัดรอบความร้อนน้ำมันอะไรพวกนี้ส่วนสำหรับตัวจอกลางเนี่ยจะเป็นตัวจอ MID นะครับซึ่งจะบอกเลขไมล์แล้วก็มีเป็นตัวตำแหน่งเกียร์ส่วนสำหรับด้านขวามือเนี่ยจะเป็นตัว Cruise Control เครื่อง 2.2 ลิตรแต่มี Cruise Control มาให้แต่เป็น Cruise Control แบบธรรมดานะฮะไม่ใช่แบบ Adaptive Cruise Control อันนี้คือยังไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็กระจกเนี่ยก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าครับมีตัว Central Lock มองข้างและพับกระจกมองข้างนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับตัวกุญแจก็จะเป็นแบบรีโมทนะฮะไฟหน้าสามารถเปิดได้นะครับแล้วก็เลือกสำหรับตัวระดับอะไรพวกนี้ได้สบายๆเลยการใช้งานหรือว่าการ setting เนี่ยบางอย่างนะครับบางรุ่นก็ยังเป็นแบบเดิมบางรุ่นก็ยังเป็นแบบเดิมแต่พอเรามาเจอพวกแบบอย่าง Ford Wildtrak หรือว่าตัว Ranger เนี่ยมันกลายเป็นว่าบางอย่างเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็เพิ่มมาใหม่เรื่อยๆเนี่ยถือว่ามันเป็นความหลากหลายสำหรับตัวรถ1แบรนด์นะครับคราวนี้ครับตัวเบาะครับพี่ๆทุกท่านเบาะเป็นเบาะผ้าสีดำ แล้วก็เดินด้ายขาวนะฮะความสบายใน การโดยสารเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับถึงมันจะไม่ใช่เป็นตัวเบาะหนังก็จริงแต่ว่าทรงตัวเบาะเนี่ยคือมันใหญ่ สำหรับคนที่ตัวเล็กหน่อยเนี่ยถ้าเกิดได้มาลองขับเนี่ยหรือว่าเป็นมือใหม่หัดขับเนี่ยอันเชื่อเลยว่าในส่วนหนึ่งอาจจะมีความกังวลว่าเฮ้ยรถตัวสูงการมองกระจกมองหลังเวลาเข้าเกียร์ถอยการมองด้านซ้ายการมองด้านขวาอะไรพวกนี้มันจะลำบากหรือเปล่าไม่จริงเลยนะฮะตัวเบาะสามารถปรับให้เข้ากับสรีระของตัวเราเองได้นะครับและตัวเบาะมันใหญ่ถ้าเกิดอย่างตัวรถใหญ่และภายในเนี่ยที่มันเป็นตัวเบาะแบบนี้เนี่ยคือเบาะตูดมันตกอันนั้นคือจบเลยนะฮะสำหรับคนที่ไม่ว่าจะเป็นคนตัวใหญ่ตัวเล็กก็ตามการขับขี่เนี่ยมันจะลำบากทันทีนะครับนี่ก็คือในส่วนของตัวด้านในทั้งหมดนะฮะก็ครบนะฮะสำหรับตัวรถตัวสูงมือจับคู่หน้าเสาเอ ลำโพงอะไรพวกนี้มีมาให้ครบทั้งหมดนะครับสำหรับในส่วนตัวภายใน Ranger แดงก็จะประมาณนี้เลย สภาพสวยมาก รถพร้อมใช้ คราวนี้เนี่ยเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสมัยนี้อีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะฮะเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับตัว Ranger แดงปี 2018 คันนี้นะครับ สำหรับในเรื่องตัวราคาเนี่ยอันขออนุญาตบอกก่อนเลยแล้วกันสำหรับตัว 2.2 XLT ปี 18 คันนี้ ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 629,000 บาท อันย้ำนะครับ 629,000 บาท เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกแม้แต่บาทเดียวนะฮะในส่วนของตัวสเต็ปพื้นฐานเนี่ยทุกอย่างคือครบทั้งหมด และไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับใครสนใจก็เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ID Line นะครับ add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลย และก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ และก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับลูกค้าได้รับชมกันอีกนั้น เดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลย คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ